สวัสดีนะครับวันนี้ผมจะมาทำ ประตูนะครับโดยใช้เป็นไม้กล่องลังพาเลท นะเป็นไม้สนนะครับที่ทำกล่องลังเนี่ยมาทำประตูกันนะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ารูปแบบจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องทำการ แกะนะครับตัวนี้ก่อนนะเขาตีด้วยตะปูมานะครับ จะไล่แกะให้หมดเลย ให้ออกมาเป็นชิ้นเลยนะครับ นี่นะครับหลังจากผมได้นะครับไม้ออกมาแล้วนะครับผมจะทำการผ่าครึ่งเลยนะครับแบ่งครึ่งนะครับไม้ออกมานะครับก็คือจะเอาไปใช้ โดยการ ผ่าครึ่งไม้อันเนี้ยกว้างอยู่ประมาณสัก18เซนผมก็จะแบ่งที่9เซนนะครับ แล้วก็ตัดครึ่งเลยนะครับผ่าครึ่งออกมาโดยใช้ เลื่อยนะครับโต๊ะเลื่อยวงเดือน นี่ครับตอนนี้ผมได้ทำการผ่าไม้เสร็จเรียบร้อยนะครับจะได้ไม้ออกมา ขนาดอยู่ประมาณ8เซนเอ้ย9เซนครับนี่ครับ6ท่อนนะ ถัดไปเดี๋ยวผมจะไปทำการวัดขนาดของประตูของเราว่าตอนนี้มีความกว้างความสูงเท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะมาตัด ไม้ทำประตูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับจากนั้นผมจะตัดไม้ออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ จะมีตัวด้านสูงนะครับจะเท่ากับความสูงของประตูของเราเลย2ฝั่งส่วนด้านกว้างเนี่ยนะครับผมก็จะวัดความกว้างของประตูมาแล้วก็นะครับตัดไม้ออกมา3ท่อนแบบนี้นะผมจะวางลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนความกว้างเนี่ยนะครับให้เราลบความหนาของไม้2ฝั่ง ด้านนี้ด้วยนะครับเพื่อให้กับเท่ากับประตูของเรานะเท่ากับความกว้างประตูของเราจากนั้นเดี๋ยวเราจะต้องมาทำการยึดนะครับตัวไม้เนี่ยให้ได้ออกมาลักษณะประมาณนี้ก่อนนะครับ
ในส่วนของการเข้าไม้นะครับ หรือว่าการต่อไม้นะครับ ผมก็จะใช้วิธีการใช้เดือยนะครับ แล้วก็ ผมจะใช้ตัว หัวสกรูนะครับ ในการที่จะวางณตำแหน่งที่เราเนี่ยจะเจาะเดือยนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาตัว ไม้เนี่ยเข้ามากดเข้าหากันนะครับ มันก็จะเกิดเป็นรอยของสกรู นะครับขึ้นมานะครับ ซึ่งตำแหน่งนี้นะครับก็จะเป็นตำแหน่งที่เราเนี่ยจะทำการ เจาะนะครับ รูลงไปนะครับทั้งสองฝั่งของไม้นะครับแล้วก็ทำการต่อกันนะครับก็ต้องบอกว่าวิธีการนี้เนี่ย ก็ ทำการต่อเนี่ยที่ แข็งแรงนะครับมันจะเป็นการต่อที่แข็งแรงแต่ว่ามันก็จะยากนิดนึงนะครับ ต่อมาเราก็หาเป็นตัว สว่านนะครับดอกสว่านที่มีขนาดใกล้เคียงกับตัวเดือยนะครับจากนั้นเราก็เอามาเจาะ ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ เอามาประกอบกันโดยใช้กาวด้วยนะครับ เราใช้กาวเนี่ยทาลงไปด้วย ก็ประมาณนี้ครับวิธีการต่อไม้ของผมในครั้งนี้นะครับก็ต้องบอกว่า มันก็จะแน่นนะครับ ใช้กาวด้วยนะครับในการประกอบ นี่นะครับเราก็จะได้ออกมาลักษณะประมาณนี้แล้วนะครับอันนี้ ผมก็ทำการเข้าไม้ออกมาได้เป็นโครง ประตูออกมาแล้วนะครับ ถัดมาเนี่ยผมก็เพิ่มตัว ไม้ที่เป็นแนวทะแยงเข้าไปอีก2ตัวนะครับตรงนี้นะผมก็มาทาบแล้วก็ใช้ดินสอเนี่ยขีดตำแหน่ง นะครับที่เราจะต้องทำการตัดนะครับ จากนั้นผมก็ใช้เป็นเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ ตัดตามตำแหน่งที่เราเนี่ยขีดมานะครับแล้วก็เอามาใส่เลย ต่อมานะครับผมก็เอาโครงประตูเนี่ยไปทำการขัดนะครับหรือว่า ปรับแต่งให้มันพอดีกับตัว กรอบของวงกบของเรานะครับแล้วก็เอามาลอง ทดลองนะครับ ใส่ดูนะครับต้องให้ มันสามารถที่จะนะครับใส่ให้พอดีนะครับ
ก็เดี๋ยวผมจะทาสีรองพื้นก่อนนะครับ เป็นสีของ woodtect นะครับ ตัวนี้จะเป็นรองพื้นสีวอลนัทนะครับผม ต้องบอกว่าตัวเนี้ยนะครับคุณสมบัติที่ผมชอบเลยแห้งไวนะครับ 20 นาทีก็แห้งแล้วนะครับ ผมสามารถที่จะทำงานอย่างอื่นต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะลงรองพื้น 1 รอบ แล้วก็จะลงเป็น ตัว ยูรีเทนของ woodtect เหมือนกันอีก 2 รอบ 3 รอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ก็วันนี้นะครับผมก็ได้แฟนนะครับมาช่วยทาสีนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยจะไปทำการนะครับ เตรียมไม้นะครับที่จะใช้ทำเป็น ตัวประตูนะครับก็คือเป็นไม้ที่จะมาวางนะครับด้านหลังนะครับเพื่อให้เกิดเป็น ตัวประตูของเรานะครับโดยไม้ที่ใช้เนี่ยผมก็ใช้เป็นกล่องลังนะครับตัวนี้นะครับราคากล่องลังตัวนี้ผมซื้อมานานแล้วนะครับลังนึงเนี่ยก็ตกที่230 บาทนะครับ ส่วนไม้ที่ผมเอามาทำโครงประตูก็ราคาอยู่ที่250 บาทนะครับ ก็รวมกันแล้วเนี่ยไม่ถึง500นะค่าวัสดุนะครับประมาณนั้น ครับในส่วนของไม้ต่อมาเนี่ยผมก็ตัดบริเวณหัวนะครับของไม้เนี่ยที่มันมีตะปูเนี่ยออกนะครับ จากนั้นนะครับผมก็เอาไม้เนี่ยมาล้างด้วยเครื่องอัดแรงดันสูงนะครับ ใช้น้ำเนี่ยครับอัดแล้วก็ฉีดเข้าไปเลยนะครับจะทำให้ไม้ของเราเนี่ย สะอาดขึ้นมายิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับก็จะได้เป็นกรอบ ของประตูนะครับที่ใส่ในวงกบแล้ว แล้วก็ทาสี นะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเอามาใส่ไว้ประมาณนี้ ต่อมานะครับผมก็ลองมาพิจารณาดูว่าเอ๊ะผมเนี่ย จะนะครับเอาประตูของเราเนี่ยนะครับเปิดเข้าด้านในหรือว่าจะเปิดออกด้านนอกนะเพราะว่า ทั้งสอง กรณีเนี่ยมันจะต่างกันนะถ้าเกิดผมจะเปิดเข้าด้านในเนี่ยผมต้องเอาตัวโครงประตูเนี่ยไปชิดขอบด้านในนะครับส่วนถ้าเปิดออกนอกเนี่ยผมจะต้องมาชิดขอบด้านนอกนะครับ ก็นี้ก็ยังคิดอยู่ว่าจะ วางแบบไหนดีนะครับต่อมาก็เอาไม้ที่ผมเนี่ยได้ทำการล้างนะครับจนแห้งแล้ว แล้วก็ เอามานะครับทำการทาสีเหมือนกันก็ใช้เป็นสีวอลนัทเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ ทีนี้นะครับวิธีการยึดตัวไม้เนี่ยเข้ากับตัวโครงประตูนะครับผมก็จะใช้ เป็นตัวปืน ลมนะครับ แล้วก็ ทำการยิงติดไม้เนี่ยเรียงกันไปเลยนะครับให้แนบสนิทกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับหลังจากติดตัวแผ่นไม้ตัวนี้ไปแล้วนะครับจะออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้ไม้ นะเป็นโครงประตูออกมาประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่า วันนี้เนี่ยผมได้แค่เป็น โครงประตูแล้วก็ ที่พร้อมจะติดตั้งนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีบานพับนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าผมก็ลองนะครับ ยกดูเนี่ยนะครับน้ำหนักก็เอาเรื่องอยู่นะ อันนี้ก็ต้องลองพิจารณาดูนะครับเรื่องของน้ำหนักเนี่ยผมต้องบอกว่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบานพับที่จะมาใส่นะครับ จะรับน้ำหนักได้หรือเปล่านะครับผมคิดว่าผมจะใช้สักประมาณสัก4ตัวนะครับ บานพับสัก4ตัวนะครับอันนี้ก็ลองเอามาวางดูนะครับอันนี้เป็นรูปแบบสำหรับการแบบวางชิดขอบนอกนะครับโดยการคิดว่าจะเปิดแบบออกด้านนอกนะครับส่วนอันนี้เนี่ยวางชิดขอบด้านในนะครับอันนี้เหมือนจะที่ใช้ในการเปิดเข้าด้านในนะครับสำหรับในวันนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาทำต่ออีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ซื้ออุปกรณ์พวกบานพับอะไรมาแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีนะครับ